พาไปดูงานนี้เหมาะกับน้องใยไหมมาก ๆเลยเป็นงานวิ่งครับเป็นไงเห็นช่วงนี้ฟิตออกกำลังกาย
ค่ะงานอะไรคะ โอ้โฮ เออเหมาะกับคนแข็งแรง
นี่อันนี้งานวิ่งจัดที่ Klong 5 ปทุมธานีนะฮะแล้วก็โอ้โหคนเยอะมากมีตลาดให้ช้อปปิ้งกันด้วยสนุกสนานขนาดไหนตามยายเมย์ไปเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่องค์การบริหารส่วนตำบล Klong 5 คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดวิ่งเพื่อรักครั้งที่3จัดได้สวยงามมีตลาดต้องชมนายกเดี่ยวพร้อมกับที่จะส่งเสริมสินค้าวิสาหกิจชุมชนให้ประชาชนได้นำผลผลิตมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ในงานนี้ งานนี้ทำให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนอิ่มปากอิ่มท้องอิ่มใจได้ออกกำลังกายบรรยากาศสดใสเหมือนไปฝรั่งเศสเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
บรรยากาศในการคลองหลวงวิ่งแล้ววันนี้จะเห็นว่าความสวยงามก็เกิดขึ้นและมีตลาดต้องชมที่มาให้พี่น้องประชาชนได้มาช็อปมาชมมาชิมมาใช้กันที่นี่จัดได้สวยงามค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ของคนใน Klong 5 บ้านเราเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็ไข่เค็มสินค้าโอท็อปที่เป็นฝีมือของคน Klong 5 ก็ไหนๆวันนี้จัดงานวิ่งแล้วมีคนจะมารวมตัวกัน 3-4 พันคนก็เป็นโอกาสที่จะให้พี่น้องประชาชนเอาสินค้าลงมาจำหน่ายดู
ถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคน Klong 5 ใช่ครับของทุกปีครับใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณท่านนายกที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องชาวตำบล Klong 5 และตำบลใกล้เคียงค่ะ
สวนส้มโอฟ้าเจริญพรอยู่ที่หมู่ 16 ตำบล Klong 5 นะครับงานทั้งหมดเนี่ยจัดโดยชมรม To Be Number One นะครับร่วมกันกับอบต.ครับผม
เพราะว่าเราสามัคคี To be number one อบต.
สามัคคี To be number one.
Klong 5 เย้